แดดลมลมตกครับพี่น้องมาเกี่ยวเข่าครับผม นาบ่าวระเองครับ กระสอบเจ็ดสิบครับ โอ้ทีมงานนะครับวัยรุ่นครับ จะเต็มครับสอนนู่นครับ สายเกลียวซิ่งครับ บอกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเราเขาร่มครับ สายจวด ทางน้ำลีที่เคยมายามผงยามตอนครับพี่น้องตอนนี้แห้งครอกแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สามไร่ครับ ขึ้นได้วะล่ะครับ โอ้สายดันซิ่งครับ สายบู วิทย์วะล่ะ โอ้รถไถหลายคันแท้คูปต้าล้วนๆครับ นี่ แอล สี่สิบ ครับ นี่ แอล ห้าสิบ อ้าวเฮ็ดยังกันเนี่ย โอ้มีการนั่งโป้งนั่งเป๊กกันตัวนี้
หัวย่างนี่ว่าแต่ก่อน
โอ้ไอ้พวกเจ๊ไหนบ่ได้ท่านเกี่ยวไว้นี่
ย่างก็สิเกี่ยวน้ำกันนั่นแหละ
ให้บักไงนึงเนาะข้าวเหนียวเนี่ยเนาะ ข้าวเหนียวก็จะวะ
เห็นของมันอยู่ บอกแอดหัวย่างนี่
ไปน้าเข่าบ่ พักแล้ว
เขายังก็มันนักกระโดดกระเดือ
ของแท้เลย โอ้กำลังคอยข้าว นี่พี่น้อง โอ้คือได้หลายแท้พี่นี่ โอ้ทีมงานครับ ได้สิบหาอยู่บ่แซม
ฮะ
ให้นี่ได้สิบหาสอบบ่
บ่จักบ่ได้นับ มัดซื่อๆบ่นับ
เบิดแล้วบ่
แล้ว
เอาออกเอาสอบออกมาเด้อ
ได้ออกหมดแล้ว
บ่ คือเบิดไปแท้
โอ้
โอ้ หมดไปเกิน แซวครับทีมงานแซวว่าก็ได้ข้าวเยอะครับ นี่เดี๋ยวข้าวไปเทตากแล้วพี่น้อง โอ้รถยังก็เอาบุญเว้ย จอดนี่นะครับ
ลงใส่ดิ
ไปล่วงน้ำ ไปตากล่วงน้ำ
เอาเราไปสิไปนี่
ฮะ ได้เข้าไปก็ได้
แม่เขาก็ไป
ได้เข้าไปก็ได้
เออ โอเค
ถ้าแต่ปูแยงอยู่บ้างผาลงซะก่อนดับเครื่องก่อน ไปนั่งกินน้ำเย็นๆก่อนแม่ เจ๊กินน้ำโคกหรือเปล่า ฮะ เอาเมื่อบ่ กินน้ำโคกกันไป
จมจมจม
เลยเที่ยวเขาซอยพลาน้ำ จบแล้วครับพี่น้อง
บรรยากาศ